ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Kmk Kimiko นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับ ID ไก่สู่เทพซีซั่น2 EP ที่ 18 หรือ 19 วะ นั่นแหละ ก็ผมอะได้ปิดหมวกไทเทเนียมเนี่ยในคลิปที่แล้วเรียบร้อย วันนี้ผมก็จะมาเอามารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ ว่าหมวกไทเททำอะไรได้ เอาจริงๆทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วอะว่าหมวกไทเททำอะไรได้ใช่ไหม เพราะว่าหมวกไทเทเนี่ยก็เป็นจี้ที่ <coughs> นิยมใช้เลยแหละ อ่ะ เจอกับโหแล้วตัวเทพแล้วกูจะไหวไหมนี่อ่ะแต่อย่างน้อยมันก็ป้องกันได้2ครั้ง ความสามารถเนี่ยก็คือ เพิ่มควบคุมเต๋า 53% หลัง2 turn ก็เพิ่ม 7% ถือว่าเยอะนะ เป็น 60% ก็น่าจะทอยแม่นขึ้น แล้วก็ 80% นะป้องกัน skill บังคับย้ายการจับก็คือ ป้องกันทุกอย่างในการแบบโจมตีได้หมดเลยนะ ในสมัยนี้ที่แบบเป็นการโจมตีนะ อย่างเช่นดูด เรียกดักของพวกตัวที่มีดัก ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับที่หมวกไทเทนะ โอเค เดี๋ยวเราทอย7กัน คือบอกเลยว่าได้เห็นการป้องกันแบบ 100% แน่นอน แต่ว่า จะชนะเขาไหมเนี่ยอีกเรื่องหนึ่งนะ เอาเป็นแค่ไก่เราก็ต้องทำจุยนิดนึง โอ้โหเขาตัดเมืองเราอะ ตอนนี้เราจะเสียเปรียบนะเนี่ย เพราะเราจะเล่นวิกไม่ได้ เชีย ถ้าเขา12ได้เนี่ยผมเจ็บนะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรเรามีหมวกไทเทเห็นปะเนี่ย ป้องกันการต่อย ป้องกันการนี่ได้ แต่ไม่สามารถป้องกันในนี่ได้นะ ไออะไรหุ่นไล่กา 2ไปก่อน 10 โอเคได้อยู่ คือมันไม่สามารถป้องกันหุ่นไล่กาได้เนี่ย ผมมองว่ามันไม่ค่อยดีนะ เพราะรู้สึกว่าแบบ มันควรจะป้องกันได้อะในความคิดผมนะ ผมเลยรู้สึกว่า หมวกมันก็ดี เอาจริงหมวกมันก็ดีแหละ แต่ว่าแค่ว่ามันป้องกันหุ่นไล่กาไม่ได้ เอาจริงๆช่วงนี้คือคนมัน ค่อนข้างเล่นหมวกหุ่นไล่กาเยอะเลยแหละ ก็เลยแบบ อาจจะเจอบ่อยนิดนึง สำหรับหมวกนี้นะ หมวกมันดีด้วยแหละ เอาจริงๆอะผมว่า คนเลยชอบอะนะ เพราะว่ามีแบบทั้งเสกเขาเป็นหุ่นไล่กา มันทำให้ศัตรูแบบทอยไม่ได้ skill ก็ไม่ออก ผมว่ามันดีมากเลยนะ ถ้าเขาทอย12ได้ เขาก็โจมตีผมตายแล้วมั้ง น่าจะเกือบตาย เขาไม่มีหลุมหรอ ก็มี เล่นเสร็จคล้ายๆกูเลย เอ๊ะ มีบัฟนี่หว่า เอ้า แล้วทำไมยังใส่เนี่ย ก็ไม่มีบัฟ ไอ้เหี้ยนึกว่ามีบัฟ โอ้โหเรากลายเป็นหุ่นไร้กา ชิบหายละ ถ้าเขาโจมตีเนี่ยเห็นว่าเมื่อกี้เขาตอนเขาโจมตีว้ามาหมวกป้องกันเราก็ป้องกันเอาไว้นะเราเลยรอดจากการโดนบังคับย้ายนะ นี่แหละคือข้อดีของหมวกป้องกันเลยเว้ย หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับความสามารถของการป้องกันที่มันป้องกันได้หลายอย่างนะทั้งการเรียกทั้งการดูดอย่างที่ผมบอก ถ้าพูดอะไรผิดไปนี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับน่าจะตายแล้วล่ะไม่รอดแล้ว ยังไงก็ตุย ตุยปีเย่เต้ปีวี ตัดไหมไม่ตัดด้วยกูยังรอดอีกเหรอ โดนช้อนอะ ยังไงมันไม่ช้อนผมเหรอ โอ้โห กูยังรอดเหรอ ไอ้เหี้ยรอดได้ไงวะนะ แต่อันเนี้ยน่าจะตายของจริง ผมไม่ชอบเซเอเลนี่เซนี้เท่าไหร่วะแม่งเมืองไม่แพงเลยรู้สึกว่า มันทำมาดูนั่นแหละ เชย แม่ง พลาดจัดพลาดจัดไม่เป็นไรเอาใหม่ คือการป้องกันเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ป้องกันได้เกือบทุกอย่าง แต่ก็กันหมวกไม่ได้ไอ้เชี่ยเนี่ยอะกันนาเดียเรียกกันดูดอย่างเงี้ยได้หมดเลย ยกเว้นการหุ่นไล่กานะ โอเคสวยเราได้คนแรก ทอย10ให้ได้ Kimiko ไป ระหว่างรับชมก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จริงหมวกไทเทเนี่ยมันก็เป็นการรีวิวที่แบบซ้ำๆเดิมๆนิดนึงนะ จริงส่วนหนึ่งผมไม่มีคลิปจะลงด้วยแหละ <laughs> นั่นแหละ แต่ก็อยากเอามารีวิวให้ดูไงที่จริงก็ คิดไว้อยู่นะอีกคลิปหนึ่งที่จะแบบอัดอะแต่ว่า อะไรวะแต่ว่าก็ไม่ได้อัดเพราะยัง คิดไม่ออกว่าจะอัดยังไงดี คือเหี้ยอะไรกูวะเนี่ย พูดมั่วชิบหาย เอาวะ โอ้ กี่เปอร์เซ็นต์วะน่ะ 5% ออก เป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย โอ้โห เชี่ยโอ้โหเอ้า แล้วแม่งไม่กันดีอยู่นะเมื่อกี้ เอากูเกือบตุย โอเค2ไปก่อน เราทำเมืองคู่ไว้ก่อน เบิ้ล2มาอีกที โหแม่งดูดทะลุเฉยเลย เนี่ยหมวกกู เป็นง่อยซะงั้น เอาเด เจอกูจบอีกนะ ถ้า3แล้ว skill กระโดดผมออกนี่คือ GG easy good game ไม่ออกเอเชียชิบหายละ เชี่ยเขากล้าลงหลุมป่ะเป็นผมผมกล้าวัดใจนะเว้ย เอาเขาตัดต้องตัดกูลืม เฮียแล้วไงแม่งตัดกูอุ้ยเป็นไรอ่ะเป็นแมงดาเขามีด้วยหรอ ถาวรป่ะเนี่ย อุ้ยถาวรด้วยเชี่ยจี้ดีนะเนี่ย แต่ว่าแม่ง แค่เอาไปเล่นแค่กับมินเนี่ยนกับไอตัวอะไรวะมีอีกตัวหนึ่งที่เล่นกับแปนเนี้ย ไอ้นี่ป่าวะอ๋อจำได้แล้วไอ เซียวลี ต้นสองไปก่อน สวย เล่นวิกแม่งเลยละกุล ออกไปในแถวไม่ออกนะครับเดี๋ยว12ไปก่อน โอเคต่อยไหม สวย เรายังพอสู้น้องนาเดียไหวอยู่นะ คือเราต้องต่อยเขาอะเพราะว่าเขามี เขาเรียกอะไรกลับเมืองถ้าดูดเขาไม่ได้เราต้องต่อย เอาจริงชนะวิกก็ได้อยู่แหละ เดี๋ยวชนะวิกเอา หูยถ้าเขาเรียกเรานี่เอ้ยลืมไปเรามีหมวกป้องกันแล้วนี่หว่าเรากลัวอะไรอะ หมวกป้องกันก็มีอะครับ เราเรียกมันไม่ออกไง ถือว่าเรายังโชคดี เขาสร้างเงาไปก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะ เพราะว่าผมมั่นใจในการทอยของผมว่าผมจะเบิ้ลสอง เบิ้ลสองไปก่อนลูกพ่อ สวยงามพระราม10จบวิไปเดวัยรุ่นโกโกวา การมาเข้าตรงนี้ ไปในแถวเรียบร้อยเป็นไง คือหมวกเนี่ย ถือว่าทอยแม่นแม่นกว่าหมวกเกี้ยวอ่ะหมวกเนี้ย คือตอนแรกปกติที่เล่นหมวกเกี้ยวนี่คือ หมวกทอยไม่ค่อยดีเลยนะแต่พอมาใช้หมวกนี้นี่คือ จัดว่าแจ่มจะแรมแจ่มว้าวเลยนะ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับไว้เจอใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายหมวกก็สามารถป้องกันได้นะบ๊ายบายอย่าลืมไปทำกันล่ะ